โอเคนะครับนี่แบตที่จะจัดส่งให้นะครับตัวนี้ต้องใช้แบตก้อนเล็กนะครับผมก้อนใหญ่ก็ใส่ที่ช่องไม่ได้นะครับผมลองดู ก็พอดีทดสอบครั้งเดียวเนาะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่าเพราะ ไม่ค่อยได้เอามาใส่นะฮะ โอเคนะครับนี่คือแกะใหม่ๆนะครับผม สติ๊กเกอร์นะครับผม ออกเลยครับ เห็นได้จะได้ผมไม่ได้วัดแบตให้นะฮะ เพราะว่านี่ครับต้องแกะกัน แกะได้เปล่า ที่ก็มีสกอตเทปติดอีก ชั้นหนึ่ง ครับ นี่ฮะมีสกอตเทปตัวนี้ติดอีกชั้นหนึ่ง แกะออกแล้วนะครับผม เพื่อความชัวร์นะครับก็ต้องวัดไป <laughs> ของใหม่ๆเนาะนี่ฮะเราแกะมาให้ดูครับนี่ครับ ก็คือวัดแบต คือแบตนี้มันต้องวัดถ้ามัน ไม่ดังก็คือ ไม่ดังติดคือมันจะดีนะครับเซลล์ดีหมดนะครับมาตรฐาน3เซลล์ ครับ12จุดนี่คือยังไม่ได้เติมชาร์จนะฮะกลับต้องไปชาร์จเต็ม37เฉลี่ย โอเคนะครับนี่คือผ่านนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผม ขอบคุณนะครับจัดส่งให้พร้อมหมดนะฮะขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ